กูเห็นลายแล้วกูหงายท้องเลย
มันมันก็ลายทั้งนั้นแหละพี่เอาตัวตัวนี้หมีภูก็ได้เนี่ย
ที่มันปลอดภัยปลอดภัย
อ๋อ แหม ไม่มีอันไหนที่ปลอดภัยเลยนะกุชชี่มิกกี้เมาส์รวมกุชชี่อย่างเงี้ย
นี่ก็มิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์แต่ไม่ค่อยเห็นหรอกลาย
เออเออเอาอันนี้แหละขึ้นก่อน
แล้วก็อย่างเงี้ยเนี่ย
ไม่
ลาวมันไม่ไอ้นี่
อ้าวกดไลค์แล้วเหรอเนี่ย พี่ต้องกดว่าอะไร stop หรือไม่บอกว่าไม่ใช่ กดไลค์แล้วนะเนี่ย กดตอนไหนวะ
ทำไมมันเป็นเสื้อยืดเพชรล่ะพี่เก๋ เอ๊ะมันชื่อว่าเสื้อยืดเพชรเนี่ย ไปเอาของอันเก่ามาแน่เลย
ไม่รู้ ปุ๋ยแก้ subject ให้หน่อยทีที่ไลฟ์ผิดอีกแล้ว เป็นเสื้อยืด oversize นี่ทางต่อไป เอานี่อีกตัวหนึ่งที่พี่เอามาลอง ไหนๆแขวนมา พามพามพาม
พี่เก๋ไลฟ์แล้วเหรอ
เออไอ้ไม้บอกเห็นแล้วนะ
มันเป็นเสื้อยืดเพชร
ก็แก้แก้ subject ให้หน่อย
เห็นละ
ส่งของครับ ผู้ชายห้องเรียกอยู่ข้างนอกครับ อ่ะ โอเค เริ่มนะ เสียงดังครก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 วันนี้ไลฟ์นี้มาทำอะไรนะคะมาโชว์ตัวอย่างเสื้อ oversize นะคะเสื้อยืด oversize ของผู้ใหญ่นะคะ ลายเยอะมากค่ะขายยังไงนะคะสิบตัวห้าร้อยห้าสิบบาท นะคะอก สี่สิบสี่ถึงห้าสิบสี่ นะคะยืดได้ถึงห้าสิบสี่ค่ะอกสี่สิบสี่ค่ะแบบว่าก่อนยืดแต่ถ้ายืดแล้วก็ประมาณห้าสิบสี่ใส่ได้นะคะเป็นสวัสดีนะคะเป็นเสื้อ oversize ค่ะปักหมุดรหัสเลยค่ะรหัส โอ วี ใช่ปะ โอ วี เท่ากับจำนวนนะคะหนึ่งแพ็คสิบตัวห้าร้อยห้าสิบบาทหนึ่งแพ็คสิบตัวห้าร้อยห้าสิบบาทเนื้อผ้าจะเป็นเนื้อผ้าแบบ พี่ปุ๋ยเขาเรียกผ้าเลยอนไหม คือมันผ้าดีมาก มันมีส่วนผสมของสเปนเด็กอะ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วใส่สบาย แล้วยืดแบบดีใส่สบายมาก แวะมาแชร์ให้ขอบคุณค่ะ รหัส โอ วี หนึ่ง
โอ วี เท่ากับจำนวน
โอ วี เท่ากับจำนวนนะคะ หนึ่งแพ็คสิบตัว ห้าร้อยห้าสิบ บาท อกขนาดอกปักหมุดขนาดอกให้หน่อย สี่สิบสี่ นิ้วถึง สี่สิบสี่ ถึง ห้าสิบสี่ นิ้วนะคะ สี่สิบสี่ ก่อนยืด ห้าสิบสี่ นิ้ว หลังยืดนะคะ สุดๆเลย ลูกค้าขาขายยังไง สิบ ตัว ห้าร้อยห้าสิบ บาท ลูกค้าขาขายยังไง สิบ ตัว ห้าร้อยห้าสิบ บาท ลายเยอะมากๆค่ะนะคะ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ค่าส่ง แปดสิบ บาท นะคะ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ค่าส่ง พี่มาคอยรับ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ค่าส่ง แปดสิบ บาท ลายเยอะมาก ลูกค้า ลายเยอะมาก สิบ ตัว ลายซ้ำไหม ไม่ซ้ำค่ะ ยี่สิบ ตัว ลายซ้ำไหม ไม่ซ้ำค่ะ ถ้า หนึ่งร้อย ตัวถูกลงอีกไหม ตัวละ ห้าสิบสาม บาท ถ้า หนึ่งร้อย ตัว ตัวละ ห้าสิบสาม บาท เดี๋ยวลูกค้า ซี เอฟ ไปก่อน แล้วก็ หนึ่งร้อย ตัว ซี เอฟ สิบ แพ็ค แล้วเดี๋ยวน้องไมค์ไปปรับ น้องแอดมินปรับยอดให้นะคะ เป็นตัวละ ห้าสิบสาม บาท ถ้าเอา หนึ่งร้อย ตัว ลูกค้ามามาเยอะนะ มา ห้าร้อย ตัว แป๊บเดียวก็หมดแล้ว แล้วก็มีลูกค้าเขาสั่งไว้เนี่ย เก๋ยังไม่ได้บอกเขาเลยเนี่ย <laughs> มีลูกค้าสั่งไว้ด้วยนะคะ ประมาณ ห้าร้อย เอ่อ สี่สาห้าร้อย ตัวนะคะ ทีแรก แล้วมันจะเหลืออยู่ประมาณ ร้อย ตัว เก๋ก็เลยเอามาขาย เขาสั่งไว้ประมาณ สี่ร้อย ตัว สวยๆเลยนะคะ ผ้ามันจะเด้งรหัส โอ วี ค่ะ โอ วี เป็นแพ็คสิบตัว ห้าสิบห้า บาท ถ้าร้อยตัวตัวละห้าสิบ ตัวละ ห้าสิบสาม บาท ผ้าคือดีมาก เห็นไหมคะ ดึงจนสุดขัดใจเลยลูกค้าไม่ย้วยนะ กลับมาเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้คือผ้าดีมาก สวมใส่สบายนะคะ รหัส โอ วี เท่ากับจำนวนค่ะ หนึ่งแพ็คสิบตัวค่ะ อันนี้แก้ subject แล้วใช่ปะ แก้หัวเรื่องแล้วใช่ปะ นะคะ แบบลายเยอะมากลูกค้าแล้วเสื้อว่าไซส์ขายดีจริงลูกค้า มันเป็นอะไรที่แบบว่า อก อกตั้งแต่ไซส์ S อะไปจนถึงไซส์ สี่ เอ็กซ์ แอล อะใส่ได้นะคะ มันไม่เลือกคนใส่อะลูกค้าใส่ได้ทุกคน แล้วก็ใส่อยู่บ้านออกข้างนอกได้สบายๆเลยนะคะ คือตรงนี้เหมาะมากที่จะเอาไปขาย นะคะ ขายใน อ่า ขายแบบ ไลฟ์สดได้นะคะ ลูกค้าขายไลฟ์สดได้นะคะ อก สี่สิบสี่ นิ้วขึ้นไปนะ สิบ ตัว ห้าร้อยห้าสิบ บาท ถ้า หนึ่งร้อย ตัวตัวละ ห้าสิบห้า บาทนะคะ ลูกค้า หนึ่งร้อย ตัวตัวละ ห้าสิบห้า บาท ลายค่อนข้างสวยเลยค่ะ ลายสวยมากค่ะ ลายสดใสมาก แล้วก็เยอะมากนะคะ สิบ ตัวลายไม่ซ้ำค่ะนะคะ สิบ ตัวลายไม่ซ้ำนะคะ ใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะคะ อกใหญ่มากนะคะ โอเค หนักมาก ปวดแขน <laughs> นี่ค่ะ ผ้าดีค่ะ มีความเด้งยืดมากแล้วลายเยอะนะคะ แบบเยอะมากนะคะ แพ็คสิบตัว ห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ แพ็คสิบตัว ห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ แพ็คสิบตัว ห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ รหัส โอ วี นะคะ รหัส โอ วี ค่ะ สิบตัวค่ะ รหัส โอ วี นะคะ สิบตัวผ้าเด้งมากเลยนะคะ สิบตัว ห้าร้อยห้าสิบ บาท จริงๆลูกค้า สิบตัวเนี่ยมันเป็น rate ที่เขาขายกันตัว เอ่อ สามสิบห้าสิบ ตัว แต่เก๋เอามาทำแพ็คย่อยให้แค่ สิบ ตัว เป็นแพ็คที่น้อยที่สุดเลยนะคะ อ่ะ ตอนนี้โชว์ลายครบยัง
ครบแล้วค่ะ
ครบแล้ว ประมาณกี่ลาย ลืมนับให้ บางลายมาเยอะ บางลายมาน้อยนะคะ ถ้าสั่ง สั่งแรกๆจะได้ครบลายนะคะ สั่งที่หลังก็ลายก็จะได้น้อยลงนะคะ รหัส โอ วี นะคะ
แปด
ฮะ
สามสิบแปด
สามสิบแปด ลาย รหัส โอ วี สิบ ตัว ห้าร้อยห้าสิบ บาท เป็นเสื้อขนาด Oversize นะคะ อก สี่สิบสี่ถึงห้าสิบสี่ นิ้วนะคะ ก่อนยืด สี่สิบสี่ นะคะ หลังยืด ห้าสิบสี่ นะคะ รหัส โอ วี เท่ากับจำนวน สิบ ตัว ห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ วันนี้มาแค่นี้จริงๆลูกค้านะคะ มาปล่อยเสื้อ Oversize แล้วเดี๋ยวจะไปแล้วนะ งั้นงั้นลูกค้าเก็บไปแล้วนะ ถ้ารับทัก inbox ได้เลยนะคะ สำหรับสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
งานกิโลมันก็เริ่มต้นตั้งแต่สิบบวกสิบอะ
ใช่